เชียงใหม่ เมืองท่องเที่ยวที่งดงามทั้งวัฒนธรรม ธรรมชาติ ดังคำขวัญที่ว่า ดอยสุเทพเป็นศรี ประเพณีงามสง่า บุปผชาติล้วนงามตา นามล้ำค่านครพิงค์ หลายมุมของเชียงใหม่ ต้องเงียบเหงาไปทันที เมื่อหมอกควันเป็นต้นเหตุที่ทำให้นักท่องเที่ยว หดหาย ธุรกิจเศรษฐกิจพังทลาย อำเภอแม่ออน แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สำคัญอีกอำเภอหนึ่งของเชียงใหม่ ทุกๆปีมีปัญหาหมอกควัน ที่เกิดจากไฟป่า ปีนี้ทุกภาคส่วนจึงระดมสรรพกำลัง ช่วยกันสกัดป้องกัน ในวันแรกของการย้ายมารับตำแหน่งของนาย อำเภอที่ชื่อชลิต ทิพย์คำ จึงประชุมวางแผน ร่วมกับหลายหน่วยงาน ช่วยกันทำงานป้องกัน โดยนายวรวิทย์ชัยสวัสดิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่และคณะ ได้มาช่วยแนะนำ หาทางป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาขึ้น โดย รองผู้ว่าได้เผยกับผู้สื่อข่าวดังนี้ครับ
ไปดูในพื้นที่ตามมาตรการต่างๆไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ในเขตป่า สงวนหรือเขตป่าอนุรักษ์นะครับได้มอบหมายให้สำนักทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม บูรณาการนะครับสร้างเครือข่ายลาดตระเวนนะครับเฝ้าระวังไม่ให้เกิดไฟป่าในพื้นที่ ป่าสงวนและพื้นที่ป่าอนุรักษ์ซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่ที่เราแก้ไขปัญหายากนะครับนี่เราต้องป้องกัน นะครับให้ได้ 100% นะครับส่วนพื้นที่ ในส่วนของพื้นที่ในเขตเมืองเขตอำเภอนะครับได้มอบหมายท่านนายอำเภอนะครับผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้ช่วยกันนะครับในเรื่องของการสร้างความเข้าใจให้กับพี่น้องประชาชน นะครับในการลดการเผา ส่วนพื้นที่ภาคการเกษตรได้มอบหมายให้เกษตรจังหวัดนะครับได้สร้างความเข้าใจให้กับพี่น้องประชาชนในการบริหารจัดการวัสดุเชื้อเพลิงในการบริหารจัดการในของวัสดุที่เหลือใช้นะครับวัสดุเศษวัสดุต่างๆนะครับที่เหลือจากการเกษตรนะครับไม่ว่าจะเป็นแปรรูปนะครับในเรื่องของอาหารสัตว์นะครับในเรื่องของ การนำไปเป็นวัสดุเหลือใช้ในการจำหน่ายให้กับบริษัทภาคเอกชน นะครับส่วนการบริหารจัดการในพื้นที่บริเวณไหล่ทาง ได้มอบหมายให้แขวงการทางนะครับจัดชุดลาดตระเวนสร้างความเข้าใจให้กับพี่น้องประชาชนนะครับและก็ประชาสัมพันธ์กรณีที่มีการเผาไหม้บริเวณสองข้างทางนะครับก็ให้แจ้งเจ้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับอันนี้ก็คือ 3-4 ประเด็นนะครับที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้มอบให้หน่วยงานนะครับรับผิดชอบแล้วก็มีมาตรการนะครับในการปฏิบัติเพื่อในจังหวัดเชียงใหม่ครับ
สำนักข่าว9ล้านวิว ขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนการทำคลิปอย่างเป็นทางการ วนัสนันเชียงใหม่ จำหน่ายสินค้าของที่ระลึกของฝากในราคามาตรฐาน หมู่บ้านใจแก้วเอราวัณ บ้านคุณภาพทำเลทอง ในราคาที่คุณสามารถเป็นเจ้าของได้ หัดเงินหัดทอง ผ่อนคลาย หายเมื่อย ด้วยหมอนวดผู้เชี่ยวชาญ ผ่านการรับรองจากกระทรวงสาธารณสุขทุกสาขา ใหม่บีโก้ไม่มีสารพิษ ใช้ง่ายสะดวกสบาย ซื้อไปใช้ ตามเอกสารกำกับ มีจำหน่ายที่ร้านดังต่อไปนี้ รับไปจำหน่ายกำไรงาม เพื่อเป็นกำลังใจ ในการจัดทำคลิป ของสำนักข่าว9ล้านวิว โปรดกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่งให้ด้วย